ทั้งหมดยืน อ่าช้า ทั้งหมดนั่งลง อ้าวเดี๋ยวครูจะให้เรามา สอบ หรือว่าเป็นการสอบเลยแล้วกัน สองท่าท่าที่หนึ่งคือท่า ท่าอะไรท่าที่หนึ่ง ท่าอะไรครับ กระโดดการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ท่ากระโดดแล้วก็ท่าที่สองก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่เดี๋ยวครูจะติ๊กคะแนนให้ ใครทำดีใครจัดระเบียบร่างกายใครไม่ล้มอ่ะ แม่งกระโดดไปแล้วเอออย่างนี้ไม่ได้ ศูนย์คะแนนเพราะนั้นตั้งใจทำ วิธีการ ครูจะให้มาทีละกลุ่ม มายืนอยู่หลัง marker สีส้ม คนที่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้เลย กระโดดเท้าคู่ไปเสร็จแล้วไปนั่งที่ เข้าใจไหมครับอ่ากระโดดปึ๊บ ครูให้รีบไหมครูไม่ได้ให้รีบไม่ต้องเร่ง ค่อยๆไปลงให้ถูกวิธีไปเท้าลงก่อน นะครับไป ไปไปเรื่อยๆใครทำแบบนี้สามคะแนน มีสามมีสองมีหนึ่ง นะครับส่วนวิ่งซิกแซกก็มายืนที่เดิมจะวิ่งวนซ้ายวนขวาก็แล้วแต่ แต่จะดูว่า ทรงตัวได้ไหม marker ครูทำมันช่องเล็กทรงตัวให้อยู่อย่าเหยียบก็วิ่งไปวิ่งไป ครับวิ่งไป เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ โอเค กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มแรก เอาผู้ชายก่อน อ้าวผู้ชายยืน ผู้ชายมาต่อแถวเลยลูกมา อ่า อ่า อันนี้สอบนะสอบนะ ต่อแถวเลย ทีละคน เพื่อนเสร็จแล้วค่อยออกไปเข้าใจไหมครับ อ้าวเดี๋ยวฟังนกหวีดก่อน อ่าไปช้าๆสวยงามมากเดี๋ยวติ๊กคะแนนให้ ไป ไปครับไป มืออย่าตรงทำให้มันเป็นธรรมชาติแกว่งมือเหวี่ยงแขนไป อ่ามามามา let's go let's go เอ้ย อ่าใครเร็วได้ก็เร็วไปใครคล่องแล้วก็เร็วได้ อย่าหัวขมำนะหัวขมำศูนย์เลยนะนาน อย่าสะดุดอย่าสะดุด ไปเท้าลงไป ผู้หญิงยืนครับผู้หญิงยืน มาผู้หญิงมา กัญญาครับมาเลยลูกมาคนแรกเลย ไป มาตามมาเลยมาตามมาเลย แต่เพิ่ง มา มาครับ มาครับ ขาชิดลูกขาชิดช้าๆ อ่าช้าๆเอาปลายเท้าลงก่อนปลายเท้าสะบัดพื้นก่อน อ้าวโอเคต่อไปท่าที่สอง ผู้ชายลุกเหมือนเดิมวิ่งซิกแซกเร็วๆผู้ชายลุกครับ มาคนแรกมาเลย มาลูกมาเร็วๆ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  พร้อม อ่าให้คล่องให้คล่องอย่าเหยียบนะมาตามมามิกมา มาครับตามมาเลย อ่าทรงตัวตามองมานิสกุล อย่าโดดข้ามให้วิ่งอ่าถูกต้องครับอ่าอย่าโดดข้ามนะ วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งซิกแซกมาครับมาเร็ว มา อ้าวผู้หญิงมา อ่า เอ้ย มาลูกมา ห้ามข้ามอย่าข้ามให้วิ่งอ่า ใครคล่องเอาไปเลยสามคะแนนใครช้าเอาไปสอง ใครล้มเอาไปศูนย์ ทำให้มันเป็นธรรมชาติเบี่ยงแขนปกติอ่ะไป อ่า เวลาเราหมุนแขนเราก็ต้องเบี่ยงไปด้วย อ้าว ทั้งหมดยืน อ้าว ทั้งหมดแถวตรง หันหน้ามาหาครูสุดท้ายแล้ว อ้าว เมื่อกี้เราทดสอบไปแล้วครูประเมินแล้วเดี๋ยวครูจะให้คะแนน แล้วเราก็ประเมินตัวเองเหมือนกันเดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้ไปประเมินตัวเอง นะครับมันตรงกับครูไหมคะแนนมีสามมีสอง ดีเอาใช้ปรับปรุงนะครับอ้าวทั้งหมดแถวตรง อ้าวขวาหัน อ้าวแยกครับ